สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านวันนี้เราพามา relax ที่ ES-YEN Cafe นะคะ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ในตำบล หนองหญ้าขาวนะคะ โคราชค่ะ ค่ะที่นี่ก็มีทั้งเครื่องดื่มร้อนเย็นนะคะ ปิ้งย่าง แล้วก็มีสปาเกตตี้สเต็กนะคะ มีทั้งขนมปังไอติมด้วยนะคะ ก็เปิดตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศก็จะชิลๆแบบนี้นะคะ เป็นทุ่งนา มีบ่อน้ำนะคะ ก็นั่งแบบธรรมชาติ ชิลๆไปได้ยาวๆค่ะ ช่วงที่น่านั่งก็จะเป็นช่วงเช้านะคะ แล้วก็ช่วงเย็น แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมาถึงช่วงกลางวันก็จะมีห้องแอร์เย็นๆให้นั่งด้วยนะคะ ค่ะ เจ้าของก็น่ารักนะคะ บริการดีค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็มาลองชิม ลาเต้ร้อน ลาเต้เย็นนะคะ กับบูเย็นแล้วก็มอคค่าร้อนค่ะ